จังหวัดนครราชสีมาก็เตรียมความพร้อมในส่วนของสนามการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ค่ะ ที่ห้องประชุมอาคารสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา มีการประชุมเตรียมความพร้อมสนามแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตามที่จังหวัดนครราชสีมาได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน จากการประชุมคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาที่อนุมัติเห็นชอบชนิดกีฬาจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม จำนวน สิบเก้า ชนิดกีฬา ห้าร้อยสามสิบหก รายการแข่งขัน โดยมีนายไมตรีคงเรือง นายกสมาคม สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนางสาวธีรารัตน์ร่มรื่น ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนจากหน่วยงานสมาคมกีฬาคนพิการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ นายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ก็บอกว่าขณะนี้จังหวัดนครราชสีมามีความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการอย่างมาก เนื่องจากที่ผ่านมามีการจัดการแข่งขันกีฬาคนพิการมาอย่างต่อเนื่องและจัดได้ดีเยี่ยม รวมทั้งได้รับความร่วมมือจากหลายองค์กรเป็นอย่างดี ก็คาดว่าในครั้งนี้จะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีเช่นกัน ทั้งในเรื่องสถานที่สิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการ และคาดการณ์ว่าในครั้งนี้ไม่น่ามีปัญหาหรืออุปสรรคในการจัดงาน สำหรับการเตรียมความพร้อมเรื่องสนามแข่งขันและสนามฝึกซ้อม ได้จัดสรรเจ้าหน้าที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเทคนิคในการแข่งขัน ให้ร่วมประสานงานกับเจ้าของสนามเพื่อเตรียมความพร้อมของแต่ละสนามในการแข่งขัน พร้อมทั้งได้รับข้อมูลความร่วมมือจากหลายภาคส่วน ทั้งสถาบันการศึกษา ห้างร้าน หน่วยงานเอกชนต่างๆในจังหวัดเป็นอย่างดี ซึ่งสนามแข่งขันในจังหวัดนครราชสีมาเป็นการแข่งขันทั้งหมด สิบแปด ชนิดกีฬาค่ะ นอกจากนี้ยังมีหนึ่งสนามก็คือสนามโบว์ลิ่งที่จัดที่กรุงเทพมหานคร ก็จะได้เตรียมความพร้อมในเรื่องของจำนวนบุคลากร ที่จะมาเป็นฝ่ายจัดการแข่งขัน วางเรื่องของ ที ดี ที่จะมาเป็นผู้ควบคุมจัดการแข่งขัน แล้วก็เรื่องของสนามต่างๆ ที่จะรองรับนักกีฬาคนพิการ กับภูมิภาคอาเซียนนะคะ ทางนี้การแข่งขันเช่นนี้ถือว่าเป็นการวนกลับมาจัดที่จังหวัดนครราชสีมาในรอบ ยี่สิบ กว่าปีค่ะ ก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะคะ ชาวโคราชแล้วก็พี่น้องชาวไทยเนี่ยร่วมกันเป็นกำลังใจและร่วมกันเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกม ครั้งที่ สิบสาม ที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อความภาคภูมิใจของชาวไทยค่ะ ในฐานะเจ้าบ้านนะคะ พร้อมทั้งเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนไปร่วมให้กำลังใจนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยด้วยนะคะ